ไอเทมที่เราจะหยิบ โอ้หยิบได้ทุกอย่างเลย อ่ะ เคทลินก็ได้ เอา Glove มา Glove มันสามารถไหลไปเป็น Hand of Justice ได้ ไอเทมที่ค่อนข้างดีในช่วงต้นๆนะครับ ราวแรก ไอเทม ไม่มี มันจะสุ่มนะ ระหว่างเราจะได้ไอเทมหรือว่าเราจะได้ตัวละคร แบ่ง เราได้ตัวละครครับ โอ้โห ได้เป็นเงินเลย จริงๆ ได้ตัวละครก็ดีนะ ได้ตัวละครแบบ rare มาอย่างเงี้ยครับ3ดาว เอเราอีกดี ซื้อให้หมดเลย เงินเราเหลือไง ตัวละครอีกแล้วเหรอ ได้ตัวละครมันก็ไม่แย่นะ คือสำหรับช่วงเริ่มต้นนะครับ ช่วงที่เพิ่งเริ่มเล่น Set 6 เนี่ย การที่ได้ตัวละครมาเยอะมันดี แต่ว่าสำหรับผมแล้วผมอยากได้ไอเทมจะเอามาผสม อันนี้คือจะได้ scrap เพิ่มขึ้นหลังจากชนะการต่อสู้ได้โบนัส1ทอง ตามจะเป็นองค์กรที่มีชีวิตอยู่ ก็คือเราต้องเล่น Syndicate บังคับ Officer มีเพิ่มขึ้น1เหรอครับ ได้ น่าจะพอมาเล่นได้อยู่ เกรฟ2ดาว กาเลน2ดาวเหรอครับ ดีนะ ก็ยืนมันอย่างนี้ไปเลยครับ ก็เป็นนักเรียนฮะ Academy แล้วเราก็มีตัว Enforcer ตัวเจ้าหน้าที่บอกว่ามันจะทำการ stun ตัวละคร1ตัวครับ ที่ มีพลังชีวิตสูงสุด ถ้าเป็น2ตัว แต่ถ้าเรามี4ตัว มันจะเล็งตัวที่ทำความเสียหายได้มากที่สุด meta อยู่เหมือนกันนะในช่วงแรกๆ โอ้ไอเทมครับห่วยจัดจัด sniper ผมซื้อทิสนามา เดี๋ยวเอามาเล่นคู่กับเคทลิน แต่เราต้องขาย3ตัว 1 2 3 up ไอเทมไม่ดีเลยครับ บิวต้นเกมไม่ได้เลย ถ้าจะบิวต้นเกมได้ก็ Quicksilver ซึ่ง Quicksilver ไม่ได้ช่วยด้าน damage หรือไม่ได้ช่วยอะไรเลย โห คนนี้เล่นเป็น ฮะ เดี๋ยว ไอเทม back ครับ ได้รับไอเทมสมบูรณ์1ชิ้นและ Reforge 1ชิ้นเนี่ยนะ อุ้ยเปิดมาก็เอาไอเทมเลยเหรอ โอ้ น่ากลัว ช่างน่ากลัวเหลือเกินคนคนนี้ Assassin Assassin มี Assassin 2ตัวเล่นได้ อ่ะ เก็บไว้ก่อน
Ready for trouble?
เก็บไว้เผื่อใช้ แต่ Assassin เนี่ย ตัวแบกมันจะอยู่ที่ Shaco ครับ Shaco จะเป็นตัวแบก ไอเทมที่ใช้ก็เป็นแนวแบบตีกายภาพทั้งหมด อันนี้ผมเอาเกรฟมายืนหน้าเลยครับ เพื่อที่ให้มันใช้ smoke screen ไวๆ เป็นการปลดอาวุธอีกฝั่งทำให้อีกฝั่งโจมตีไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวดูนะ เห็นปะมันจะโจมตีไม่ได้แต่แกขึ้นเครื่องหมายมา ใส่ไซออนเหรอ มันต้องมีตัว damage นะครับ ไซออนเป็นตัวแค่แทงอะ มันเป็นแค่ตัวแทงเฉยๆ ไม่ใช่ตัว damage ต้องรอดูไอเทมอันเนี้ยผมต้องการ Tear of Goddess อะ อย่างน้อยเป็นไอเทมต้นเกมที่ดี ทาริก ถ้าลง โอ้โหส่องแสงมันส่องอยู่ตรงนี้เหรอ จุดที่ส่องอยู่ตรงนี้ก็ต้องเล่นเป็นตัวแนวหน้าสิ ส่องแสงคือจะทำให้ตัวละครที่ยืนอยู่ตรงแสงครับได้โบนัสพิเศษเพิ่ม อย่างขั้นแรกก็คือโบนัสเสียหาย 20% นี่ล็อกตัวที่เลือดเยอะสุด ล็อกแว็บหนึ่งอะ ล็อกแค่ 5 วินาทีอะหรือถ้าเสียพลังชีวิต 40% ก็จะหายล็อกทันที ซื้อเก็บไว้เยอะๆช่วงต้นซื้อกวาดได้หมดเลยครับ ที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือ Tear of Goddess สำหรับผม แต่ผมเลือดเต็มร้อยดิ ขอได้ Tear อย่ามาหยิบ Tear ไม่เอา จบ โอเค เบบซอสเบบซอสเบบซอสสวย นักเรียน อ่ะ อัพไป ใส่ Bloodthirster ขายลุลุ และเราก็จะเล่นเป็นทาริก อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ Bloodthirster ใส่ให้กับเคทลินครับ
I will protect you.
เอา เลโอน่ามาตัวหนึ่งเผื่อเล่นเป็น comp นักเรียนครับ Academy จริงๆ Academy เราเล่นได้4แล้วเนี่ย Academy บอกว่าจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีกับพลังเวทครับ แล้วก็ 3 หน่วยจากการไล่ skill ของเพื่อนร่วมทีม ไล่ skill บ่อยก็ยิ่งเพิ่มเข้าไปอีก เล่นได้นะ เล่น Academy แล้วเล่นเป็นสายกายภาพได้ เล่นโยเน่ไง โยเน่เป็น Academy ชนะอยู่ ชนะอยู่ เกรฟมันค่อนข้างเป็นตัวที่ดีอยู่นะในความคิดเห็นของผมอะ เพราะมัน disable การโจมตีของอีกฝั่ง ก็ช่วยให้ตัวมันอะรอดจากการโดนรุมโจมตีได้ระดับหนึ่งอะครับ การเล่นยืนนี่ แล้วก็ทาริกยืนนี่ ยืนไปรับหน้าเกรฟหน่อยหนึ่งที่เราอีกน่าจะไม่ได้เล่น ขายเลย เลโอน่าเนี่ยคงเก็บไว้เล่นอยู่ครับ ชนะชนะ ต้นเกมรักษาเลือดได้ก็ดี เราจะได้เอาเลือดไปเสียในช่วงประมาณ ท้ายๆเกม ในช่วงที่เราหาตัวแบกไม่ได้นะ สายยอร์เดนลุ่งไหมเหรอครับ สายยอร์เดนมันต้องเก็บ3ดาวให้ได้ทุกตัว ก็ต้องใช้ดวง อยู่ น่าจะไม่รุ่งเท่าไหร่คูฮูเทตนามา2ตัวเลยเหรอ อ่ะ เอามารุมครับ รุมตัวคลักให้ตายก่อน
Where's the action?
มา คาสดินไม่ได้ใช้แล้วมั้งเอสเรียลก็น่าจะไม่ได้เล่น Innovation ทรงไม่น่ามาเลยครับ ในรอบนี้ แต่ Innovation มันเก่งนะ ถ้าสามารถมี Innovation ได้ครบอะครับ7ตัว มันจะได้มังกรที่ มังกรคือแบกอะครับ ถ้าเราไม่ได้เงิน ผมจะขายควิน โอเค ขายควิน Infinity Edge ได้ครับ แล้วก็ Hand of Justice ได้อีกชิ้นหนึ่ง อู้ Lux เหรอ เฮ้ย ถ้า Lux มาก็คือเล่นเป็นสายเวทได้ แล้วมาไวด้วยฮะ ก็คือต้องมีนิเลซี่อ่ะชิ้นหนึ่ง แล้วอันนี้ก็ต้องเป็นเทียหรือไม่ก็โชจิน เอา IE ไปก่อนแล้วกัน อุ้ยเกือบลืมย้าย ถ้าลืมย้ายนี่จบเลยนะ ทารอนไม่ได้ใช้ทั้งนั้น โอ้โห Lux มาไวเฉยฮะ พยายามจะบอกเราว่านายเล่นสายเวทสิ ใช่มันก็เล่นได้ แต่ถ้าจะเล่นสายเวทมันจะไม่ได้ใช้อะสิ ตัวของ Bloodthirster มันไม่เชิงไม่ได้ใช้หรอกครับ มันก็ได้ใช้ อาจจะใส่ให้กับโยเนะด้วยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมลืม โอเคซื้อทันใช่ปะ ผมซื้อทันได้อยู่1 2 3 อัพเวลครับ ใส่ตัวละครอันนี้แล้วก็ใส่ Lux เหรอ มอซาฮาเก่งอะมอซาฮาค่อนข้างเก่งมาก เกมนี้ควรทำ3ดาวไวๆไหมขึ้นอยู่กับ comp ครับ ไม่ใช่ทุก comp ที่ต้องการ3ดาว comp ที่ต้องการ3ดาวก็มักจะเป็นพวกแบบตัวละคร1ดาวอะยอร์เดล assassin อะไรพวกเนี้ยก็ต้องเล่นเป็นพยายามทำตัวละคร3ดาว แต่นอกนั้นไม่จำเป็นครับเปลืองตังค์ เอาตังค์ดองเก็บไว้ดีกว่า คือการทำ3ดาวมันก็จะเป็น comp เฉพาะที่จะเล่นแบบเก็บตังค์อย่างเดียวรอให้ถึง50โกพอถึง50โกเสร็จปุ๊บ roll หาตัวละครให้ตังค์ไม่ต่ำกว่า50แล้วก็วน loop อย่างนั้นนะครับเพื่อเก็บดอกเบี้ยให้อัตราที่เยอะที่สุดก็คือ50โกได้5โก แล้วก็ roll เรื่อยๆ hyper roll ถ้ามีทองน้อยกว่า10ทองเมื่อจบการต่อสู้ในแต่ละรอบได้รับ2ทองได้รับเงินเพิ่มในช่วงที่เราไม่ค่อยมีเงิน ผมว่าอันนี้ดี ตัวละครจะอึดขึ้น ถ้าไม่ได้ใส่ item อะนะมันก็เยอะอยู่นะ30หน่วยอะเอาแบบอึดแล้วกันนะครับ
I have the tools for the job.
Lux มาแต่ยังเล่นไม่ได้ item ยังไม่พร้อมครับเดี๋ยวรอ item พร้อมก่อนถึงเล่นได้จริงเล่นกับ comp อะไรส่วนใหญ่ก็เอามาประดับอะครับกับ comp Twin Shot อะไรอย่างเงี้ย Twin Shot หรือไม่ก็ comp อะไรก็ได้ที่แรงๆแต่ส่วนใหญ่ถ้าจะเล่นจิงส์ต้องมีวายอยู่ด้วย ถ้ามีวายอยู่ด้วยมันจะยิ่งน่ากลัวมากๆ Twin Shot เล่นกับตัวเออร์กอดเอาเออร์กอดเป็นแบกแล้วก็เอาตัวของ จิงส์เป็นตัวรอง ยังไม่เสียเลือดเลยครับ แต่เดี๋ยวก็เสียครับ นี่เลยเรียกไปแล้วมันสายเวทไม่ได้อะดิครับ Chain Vest มาก่อนแล้วกันเอา Chain Vest มาเผื่อจะทำ Sunfire เราไม่ได้ item ที่เราต้องการเลยก็แน่นอนอยู่แล้วอะเรา อยู่ที่1เดี๋ยวขาย4ตัวนี้ ถ้าเราชนะ แต่ว่าถ้าไม่ชนะก็คงขายเร็วหน้าหรอ ชนะไหมอะเคทลินเรายิงแรงอยู่นะฝั่งเขามีอะไรแบก ไม่มีครับเป็นสาย scrap โอ้เซราฟีนน่ากลัวอยู่ยิงไปฮะเคทลินแต่มันยิงไม่โดน อ่ะยิงกันคนละตัวอีกสวยจริงๆโอ้ย target กันคนละตัว อ่ะเทียตัว เทียตัว เทียตัวยิง skill เซราฟินตายสวยครับขายเงิน50โก
Belong.
รวยมากๆจริงเป็นได้แค่พี่น้องก็เป็นพี่น้องเนี่ยแหละ โอ้ทาริก2ตัวเหรอครับ ได้
Don't worry, I am here.
ก็แนวหน้าก็จะหนาขึ้น position หลอกครับเอาไว้ซ้ายก่อนเผื่อใครจะปรับ position มาชนกับเรา อัพเวลเดี๋ยวผมเก็บตังค์
This is gonna tickle.
การอัพเวลควรอัพตอนไหน สลับไม่ทัน บิสแครงดึงแน่นอนใช่ไหม มีไหมบิสแครงไม่มีโอเคสบายใจการอัพเวลควรอัพตอนไหนมันจะมีจังหวะที่ควรอัพอยู่นะครับจริงๆผมก็สอนไว้ในคลิปก็ไปขุดดูในคลิปได้แต่สังเกต การอัพของผม ก็ได้ ง่ายๆก็อย่างตัว 3-7 อะตาวูฟเนี่ยควรจะอัพเวลเป็นเวล7แล้วหรือไม่ก็หลังวูฟอะควรอัพเป็นเวล7ถ้าไม่อยากเสียเงินเยอะก็อัพหลังเวล7ก็ได้ครับ คือไม่ใช่หลังเวล7ดิอัพหลังที่เราสู้กับวูฟเสร็จอะก็ได้อันนี้เราเจอคอมซินิเคตเล่นเป็น Darius แบก แต่ได้แค่แป๊บเดียวแหละผมว่า1โกมันก็ไม่ค่อยเก่งหรอก อันนี้ผมเลือกที่จะอัพเลยเพราะว่า ผมอยากให้ตาต่อไปอ่ะผมมีโอกาสได้ epic เยอะๆ แต่การเงินมันก็จะไม่สวยเท่าไหร่นะถ้าให้ดีกว่านี้คือหลังจากจบตาวูฟอะค่อยอัพ ถ้าให้สวยกว่านี้
Hey, where'd you go?
โอ้โหไอเทมอะไรวะน่า
Yep.
ผมเล่น Lux ได้สบายเลยคือครบแล้วเนี่ยไอเทม Lux เนี่ย ครบแล้วเนี่ย ครบแล้วครับไอเทม Lux ผมอะ โอ้โหอยู่ดีไอเทมก็ครบเฉยอะไรวะเนี่ย จริงๆก็ใส่ไออีกอันหนึ่งครับให้กับ Lux ยิงรัวๆครับดูทุกคนดู โอ้โห beam อะ เลเซอร์รัวๆ แชมเปี้ยนอาคมได้รับพลังเวทเพิ่มขึ้นแล้วก็นิเทีย ได้รับ mana เพิ่ม20หน่วยหลังไล่ skill ครับผมยังไม่ขายนี่ด้วยโยเนะเล่นได้ครับโยเนะเอามาเล่นแทนตัวของเคทลิน เลโอน่า อ่ะทิ้ง2ไอเทมนี้ไว้ยังไม่ใช้ By the light ว้า ว้า อันเนี้ยเหตุผลที่ใส่ Infinity Edge อะเพราะว่าให้ Lux เนี่ยติด Critical 100% ครับคือตัวของถุงมือคลิเนี่ยครับมันจะทำให้ skill อะติด Critical ได้โดยจะคิดตามโอกาส Critical ของเราซึ่งโอกาส Critical เนี่ยมันให้15บวกกับสิ่งที่มันมีอยู่แล้วก็จะเป็นรวมกันก็คือ100พอดีเนี่ยสังเกตว่ามัน100พอดีเป๊ะเลย1 2 3เดี๋ยว turn หน้าผมอัพเป็นเวล8ครับ ขึ้นเวล8ไวแล้วไปหา Lux ให้ไวกว่าคนอื่น เพื่อที่เราจะเอาที่1ฮะ ยิงครับโอ้โหหายยับ หายหมดเลย 7,000 นะ damage อะ โอ้ยเอาไปหมดเลยครับสุดแรงมากๆผมสามารถเอาการเรนออกได้นะการเรนอะไม่จำเป็นเพราะมองว่าตอนนี้ตัวละครนักเรียนหรือ Academy เราอะมี4ตัวอยู่แล้วถามว่าต้องการ6ตัวไหมก็ได้แต่คิดว่าเอาไปเพิ่มตัว arcanist ตัวอาคมดีกว่าครับ ซื้อสเวนไว้เดี๋ยวจะเอามา4ตัว ไอเทมที่เราต้องการคืออะไรไม่รู้ครับอะไรก็ได้เนี่ยนี่คือดีสุดเอามาให้ตัวของโยเนะเนี่ยตีรัวขึ้นนะครับผมจะมี damage ทั้งกายภาพแล้วก็เวทครับอันนี้คือสิ่งที่ผม design comp มา เบฟซอส เอามาทำเป็น Infinity Edge เอาโยเนะตีแรงไปเลยไม่ต้องเร็วแล้วแต่จริงๆเราเอา Rapid Fire ให้โยเนะไอ้นี่ก็ได้มั้ง อู้สวยครับ Lux มาเอาเวล8เลย ใส่อาคมเพิ่มอีก1แล้วก็ด้วยความที่เรามี1 2 3 4เราใส่อาคมไปอีก1จะกลายเป็นอาคม4แล้วก็เป็นนักเรียน4ครับ Lux จะแรงมากๆนี้กับ Giant Slayer IE ครับ รึบ ใช้เลยครับ ผมไม่อยาก roll หา Lux ผมต้องการให้ Lux อะเป็น2ดาวไว้เราจะได้อุ่นใจครับ โอ้โหทีมเขาไม่มีตัวไหนที่แบกได้เลยอะ เป็นทีมที่ค่อนข้าง weak อะเวลไม่ up ด้วย โอ้โหยิง 1,600 โอ้โห 1,200 damage 10,000ไม่น่ามีใครชนะผมได้แล้วอะยิงรัวครับ รัวจริง อาคมเฮ้ย arcanist ถ้าเอา arcanist มา arcanist จะเป็น6ครับมันก็จะแรงแบบแรงเวอร์เลย หรือเปล่าไม่ดิคือจริงๆ4ก็พอแล้วอะผมมองว่าตอนนี้ Lux อะแรงพอแล้วแต่ว่ามันเหลือในเรื่องของ การ heal ปะผมเอา heal ดีกว่า เพราะผมโอเคกับความแรงแล้ว คิดว่าต้องการ heal มากกว่าครับตอนนี้ พิวโอ้โห พิวแรงจัดๆโยเนะก็สามารถทำ damage ได้นะ พิว หายพิว delete เรียงตัวเลย หายโบด นักเรียนคิดว่าไม่ต้องถึง6ตัวเราน่าจะต้องการเสริมแกร่ง เพื่อเพิ่มต้านเวท อู้กาลิโอเป็น2แสงครับบอดี้การ์ดไม่ต้องใช้ปะอันนี้คือผม up level 8ไวด้วยนะเท่ากับว่าตัวละครที่ผมเจอเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบ tier ดีกว่าคนอื่นๆคนนั้นมันยังไม่ up เวล8เพราะว่ามันยังไม่ถึงด่านอันนี้ครับปกติแล้วหมดด่าน4แล้วอ่ะเขาจะ up ขึ้นเวล8กันโดยแบบ default นะแต่ถ้าเราอยากจะรีบอ่ะเราสามารถ up ได้เลย อู้ได้ Rapid Fire เหรอ
The best defense.
กาลิโอครับ ผมอยาก up เวล9อ่ะสถานการณ์แบบเนี้ย เซราฟีนก็เป็น2แสง อยากได้โยเนะ
When does the killing start?
เว็กซ์ก็ดี
Yep. The glass is half empty.
Lux
Sharp blade, sharp mind.
โยเนะ
I do not hunt to kill.
สวย
I do what must be done.
พอใจแล้ว เพิ่มระยะยิงของเกรฟครับเกรฟก็จะกลายเป็นตัวตีไกล <laughs> แต่ว่าเราใส่ไว้ตรงนี้น่าจะไม่ดีเท่าไหร่ ยิง ยิง <laughs> ยิงโอ้ยถ้า Lux 3ดาวนี่ยิงเท่าไหร่ยิง900 900 คี1,800เจ็บเกิน มอซาฮาขายได้ผมต้องการเวก2ดาวไหมมีก็ดีครับไม่มีก็ไม่เป็นไร เราสามารถเปลี่ยนตัวของสเวนเนี่ยไปเป็น วิกเตอร์ได้นะครับวิกเตอร์จะเป็นตัวที่ดีกว่าตัวของสเวน ไม่จำเป็นต้อง Arcanist 6เพราะมองว่า 45% ของพลังเวทที่ได้จากตัวแชมเปี้ยน Arcanist หรือว่าอาคมเนี่ยมันเยอะอยู่แล้ว4ตัวก็พอแล้วเราไปใส่ตัวเช็คแชมเปี้ยนดีกว่า คือจิงผมตัวใหญ่มาก <laughs> จิงคือตัวโคตรใหญ่เดี๋ยวดูของคนอื่นดีกว่าอันนี้ไฮเมอร์ เขาเล่นมุมขวากันหมดเลยเดี๋ยวผมย้ายไปมุมซ้ายดีกว่า คนนี้เล่นเป็นสายยอร์เดอร์ครับเท่ากับว่าจะมีไหมไม่มีครับเขาพยายามหาเว็กซ์อยู่ พยายามหาเว็ก3ดาวแต่ว่าเรามีเว็กซ์อยู่เขาเลยหายากคนนี้พยายามจะเล่นยอร์เดอร์3ดาวทุกตัวแล้วเสกเวก้าแต่อันนี้ด้วยความที่มันขาด3ดาวไป1มันก็เลยไม่ได้เวก้า โอ้โห เงินเขาหมดแล้วอะ แต่เดี๋ยวนะ ทำไมเรา สวย โลลูว่าโลลูว่าโยเนสเรายังอยู่โยเนสยังอยู่ได้อยู่ จบครับ ปึ๊บ ซ้ายขวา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 เล่นขวากันหมดเลยอะเดี๋ยวผมย้ายไปขวา กำลังคิดว่าตอนนี้ผมสามารถเก็บตังค์ได้ครับผมรวยมาก รวยแบบ โคตรแห่งความรวย ยิง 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 ยิงโอ้โห ทุกครั้งที่ยิงมีคนตาย แรงมาก มาดู item ครับว่าเราจะหยิบเอ้ย Enforcer ผมอยากได้ Enforcer Enforcer ดูดีที่สุดละ เพิ่มเวท Lux จะแรงขึ้นอีก Enforcer ดีกว่าคือเรามีพลัง Enforcer อยู่แล้วอะถ้าเรา Enforcer มาอีกอันมันก็จะดักจับตัวเลือดเยอะที่สุดอะ ย้าย Lux ไปทางขวาครับ ทีนี้อันนี้เอาให้ใครดีบวกเลือดใช่ปะบวกเลือดเหรอ เอาให้กับ ทาริกก็ได้มั้ง เนี่ยมันก็จะจับตัวหนึ่งได้ ผมอยากเอา Lux 3ดาวอะ
The stage is set.
So, what are we doing?
โอ้ ขยับผิดตัว ไม่ ไม่เนาะเราจะยิงแบบมุมนี้ไม่สวยเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คิดว่าได้คิดว่าไหวฝั่งเขาเล่น Innovation <laughs> โอ้หาย ยิงอีกทีนึงลัก เอาอีกลักเอาอีกปิ้วหาย ปิ้วยังไม่ตายเกาะเยอะเหลือเกิน ยิงมัน เฮ้ยอย่ายูมิ ยิงมันสวย ผมจะเอา Lux 3ดาวอะ Lux 3ดาวน่าจะเป็น win condition สำหรับเรานะอันนี้ทีมกายภาพ อันนี้ทีมเวทครับ โอเรียนาใช่ไหม ผมเอา Lux 3ดาวดีกว่า เดี๋ยวเล่น Lux 3ดาวครับ พยายามหา Lux 3ดาวดีกว่า win condition เราเพราะว่าไม่มีใครเล่น Lux เลยในนี้การหา Lux 3ดาวไม่ใช่เรื่องยากอันนี้ comp Gemtech นี่หว่า Gemtech Twin Shot ครับ จะรีเลือดเก่งมากแต่ว่าถ้าเรา burst มันหาย มันก็ไม่ได้รี
The stars.
วิธีจัดการกับตัวรีเลือดทำยังไงครับทุกคน ออกตัดฮิวเหรอไม่ก็แค่ฆ่ามันให้ตายในช็อตเดียวก็แค่นั้นแหละ ผมพยายามซื้อตัว Epic ครับเพื่อให้
Follow my voice.
Epic ที่เหลืออยู่ในร้านค้าเนี่ยมันเหลือสิ่งที่เราต้องการซึ่งเมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะมาเอาโยเนะมาด้วยก็ได้อะโยเนะ3ดาวก็โอเคอยู่ผมชอบนะเล่นทั้งโยเนะเล่นทั้ง Lux อะ damage เราจะมีทั้งกายภาพแล้วก็เวทคู่กัน ถือว่าสวยอยู่ เงินครับเงิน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 
Next time.
ผมยังไม่เจอวิกเตอร์เลยจริงๆโล โล Lux สวยครับขาด Lux อีก3ตัว ไม่เอามุนโด Lux อีกตัว ขาดตัวสุดท้าย
Lighting the way.
ไม่อยากพูดคำว่าตัวสุดท้ายพูดคำว่าตัวสุดท้ายทีไรมันไม่ได้ที ใช่พูดคำว่าตัวสุดท้ายทีไรไม่ยอมได้ที ค่อยๆเล่นกันแหละ อ่ะเกฟไปเราปิดไฟไม่รู้จะช่วยไหม เอ้ยไม่ใช่ดิกุยซูกุยซู ยิง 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 ยิงแอะ เฮ้ยเราแพ้โอ้อะไรวะเนี่ย รักเราไม่3ดาวเหรอ อยู่นี้
I do not hunt to kill.
อยู่นี้
I do what must be done.
Let's slice them!
พูดว่าตัวสุดท้ายที่ไรไม่ยอมมา ยิง โอ้โหซีซีเยอะมากยิง ลักเอาอีก ยิงยูมิช่วยไหม ผมว่ายูมิก็ช่วยอยู่ เอ้ยยิงไม่ได้ลักตายก่อน โยเน่โยเน่ โยเน่ โยเน่ มาโยเน่ โยเน่ต้องมีตีไวว่ะผมว่า โยเน่ต้องมีตีไวครับโยเน่3ดาวไม่น่าได้ละ
I do not hunt to kill.
วิกเตอร์ก็มาโอเค yes
Pushing my limits.
มา แล้วเอาโยเนะตีไวมาครับ ขายโยเนะนี่ทิ้งแล้วเล่นเป็นโยเนะตีไว มา
I do not hunt to kill.
ปาก <laughs> ปาก <laughs> ผมบอกแล้ว win condition Lux 3ดาวคือ win condition ทีเดียวอ่ะ พิวพิวพิว คือตัวละคร4ดาวครับเอาขึ้น3ดาวคือจบเลยคือชนะเลยหลายๆตัวละคร comp โยเนะ comp เออร์กอตอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องไปเลเวล9นอกจากว่าจะเป็น comp ประมาณแบบ innovation ที่ต้องการช่องตัวละครเพิ่มในการที่จะแบบเติมอะไรสักอย่างคือถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการช่องตัวละครเพิ่มไม่จำเป็นหรือเราไม่รู้สึกว่าเราต้องการหาตัวละคร5โกไม่จำเป็นเพราะว่าข้อดีของการอัพเป็นเลเวล9คือช่องที่เพิ่มขึ้นกับอัตราการได้ตัวสีทองที่เพิ่มขึ้นซึ่งถ้า comp เราไม่ต้องการตัวสีทองไม่ต้องไปครับมันก็จะมีข้อควรระวังอย่างหนึ่งคือตัวละคร4โกเนี่ยมันมีอยู่12ตัวใน pool เนาะซึ่งการที่ จะทำให้มัน3ดาวได้เนี่ยเอาให้ง่ายที่สุดอะต้องไม่มีใครเล่นเลยเพราะมันเป็น share pool เป็น market share จริงๆอะผมว่าจุดเปลี่ยนอะมันอยู่ที่ไอ้ราว item อะราว item ที่มันให้ของผมมาหมดเลยอะเอาไป item Lux โอเคได้ก็ออกมาเป็น <laughs> หน้าตานี้ ก็ดีก็ถือว่าเยี่ยมครับเป็น comp เวทที่แรงมากๆ